คันนี้เล่นเอามืดเลยครับสำหรับ Isuzu MU-X คันนี้มาติดตั้งตัว zlink ของเรานะครับ ลูกค้าเลือกติดตั้งเป็นรุ่น ball joint นะครับ สีบรอนซ์แบบเชื่อม ก็หน้าตาออกมาแบบนี้เลยครับ คันนี้เป็น MU-X โหลดมาแล้วนะครับ ด้านหน้าโหลดมา หนึ่งจุดห้า ลูกค้าเปลี่ยนอัปเกรดแหวกมาแต่ใช้ล้อเดิม ปีกนกปรับองศาก็เปลี่ยนมาแล้วครับ โช้คใช้เป็น Queen Series นะครับ แล้วก็ลูกหมากกันโคลงก็เปลี่ยนมาเรียบร้อย ส่วนด้านหลังก็เป็นสปริงโหลดนะครับจาก Profender พร้อมกับโช้คตัว Piggyback นะครับจาก Profender เช่นกัน ตอนนี้เราก็ติดตั้งตัว zlink เข้าไปนะครับ แล้วก็ตัดน็อตที่มันเกินออกมา เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ หน้าตาจะออกมาแบบนี้เลยสำหรับสีบรอนซ์เองนะครับ ส่วนตัวนะ ผมมองว่ามันก็ดูดูหรูนะครับ ดูเรียบหรูดูแพงดีครับ ส่วนคันนี้ก็เช่นกันครับ เลือกเป็นสีบรอนซ์ผมก็ชอบนะ เข้ากับสีรถด้วยครับ คันนี้ของเดิมนะครับ ลูกค้าบอกว่าทำมาแล้วโหลดมาแล้ว แต่มันยังรู้สึกยังไม่นิ่งครับ ยังมีการโยกโยกโยนโยนขับไม่มั่นใจยังเก็บรอยต่อได้ไม่ดีอ่าผมเลยว่าทั้งนั้นมาเลยครับ zlink ช่วยได้ จากเดิมปรับโช้คอยู่เบอร์สี่ครับ เราปรับเบอร์สองเลย อยากนุ่มอยากนิ่งต้อง zlink จาก S T B Power ครับ